เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน พี่น้องนะตอนนี้นะครับ ก็ เข้ามาอยู่ในรายการกับเราแล้วตอนนี้นะครับนะอินชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อย ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมก็นะครับวันนี้เนี่ยที่ได้เชิญกะเข้ารายการนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับก่อนอื่นต้อง นะครับ ขอขอบคุณกะนะครับยาซากิลาไครอนนะครับขอขอบคุณกะมากนะครับที่ให้เกียรติมาออกในรายการสดในวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับอยากจะให้กะแนะนำพี่น้องก่อนนิดนึงนะครับว่ากะเป็นอะไรยังไงมาแต่ไหนนะครับ เนี่ยได้แนะนำพี่น้องก่อนนิดนึงครับ ให้สลามก่อนครับ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ วาดิยะหมัดเดนค่ะ ก็เป็นมวลลับ ค่ะ
จากไหนครับเมื่อก่อนอยู่ที่ไหนนะครับนะ
เดิมทีก็เป็นคนจังหวัดระยองค่ะ
เป็นคนจังหวัดระยองแล้วตอนนี้มาอยู่ที่สงขลานะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็กะเนี่ยได้เริ่มเรียนอัลกุรอานเป็นยังไงนะครับนะแบบไหนเริ่มมาเมื่อไรอะไรลองเล่าให้พี่น้องได้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ทีแรกก็เข้ารับตอนเรียนมหาลัยอยู่ ก็เข้ารับอิสลามที่กรุงเทพตอนอยู่ปี4ตอนใกล้จะจบอะค่ะ
เดี๋ยว
ก็เข้ารับอิสลามที่สัน
ขอย้อนนิดนึง ตอนเข้ารับอิสลามนี่ไม่ได้เข้าด้วยแต่งงานนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ มาชาอัลลอฮ์นี่ผมเพิ่งรู้นะ ตอนอยู่มหาลัยปี4เข้ารับอิสลาม
ค่ะ ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์เอาต่อครับต่อครับ
ก็พอดีว่า อยู่ที่รามคำแหงอยู่ปี4เข้ารับอิสลามก็เพื่อนจังหวัดระนองอะค่ะเขาก็ชวนเข้ารับอิสลาม แล้วก็เขาก็พาไปเรียนที่เข้ารับอิสลามที่สันติชนค่ะ1 ปีก่อน ถึงเราจะได้แต่งงานทุกวันที่เราก็จะเรียนที่สันติชน คือเราเป็นศิษย์ของสันติชนนะคะ ตอนนั้นมีอาจารย์อิสมาแอนุสุปานีค่ะ เป็นคนตั้งชื่อให้ว่าชื่อวาดิยะค่ะ แล้วก็ไปเรียนทุกวันอาทิตย์ที่สันติชน ค่ะ ไปเรียนเกี่ยวกับ ประวัติ แล้วก็สอนละหมาดเท่านั้นเองค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์คือที่ผม ขนลุกเลยเนี่ยคือเข้ารับอิสลามด้วยกับการเลื่อมใสด้วยกับตัวเองไม่ได้เข้าด้วยกับสาเหตุการแต่งงานอะไรทั้งสิ้น มาชาอัลลอฮ์เข้าอิสลามก่อน1
ค่ะ
ปีแล้วถึงจะแต่งงานแล้วก็พอเข้ารับอิสลามเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเข้าเฉยๆนะเข้าแล้วแล้วไปเรียนอิสลามด้วยเป็นระยะเวลา1 ปีตรงนั้นที่ไปเรียนอยู่ที่สันติชนแล้วก็ได้เรียนกับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อิสมาแอนวิสุทธิปานี
อิสมาแอนิสุตปานีค่ะ
นะครับตอนนี้ก็มีคลิปของท่านเยอะแยะมากมายใน YouTube นะครับได้ติดตามกันนี่นะครับพี่น้องบอกว่าขนลุกเลยครับ
ท่านเสียชีวิตแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยพอเรียนได้1 ปีก็ มาเจอกับบังแล้วก็ได้แต่งงานกันได้อยู่ได้ใช้ชีวิตกันจนกระทั่งว่าได้เรียนรู้อิสลาม
ค่ะ คือ
ไปเรื่อย
ค่ะคือรู้จักกับบังค่ะรู้จักกับบังแล้วก็ทีเนี้ยเราก็เห็นคนอิสลามเขาทำละหมาดขึ้นขึ้นลงลงเราก็เลยไปแอบดูเวลาเราไปล้างจานเราแอบดูว่าทำไมเขาทำขึ้นลงเราก็งง
ๆอืม
แล้วก็ทีนี้เห็นคนเห็นเราสนใจก็เลยว่าชวนเข้าอิสลาม
ไปแอบดูเขาละหมาดด้วย
ค่ะแล้วก็เลยไปเรียน
ไปแอบดูเขาละหมาดด้วยอัลลอฮฺอักบัรคือตอนนั้นที่ไปแอบดูเขาละหมาดเนี่ยมีความรู้สึกยังไง
ใช่ค่ะ ใช่
ทำไมถึงต้องไปแอบดู
ก็คือเราสนใจอะค่ะแล้วก็เห็นเขาผู้ชายเขาก็นำละหมาดผู้หญิงเขาก็ตาม
แล้วตอนนั้นรู้ไหมตอนที่เขาก้มก้มลงลงเนี่ยรู้ไหมว่าเขาทำอะไร
เขาก็ตามไปยูมะ รู้ว่าเขาละหมาดแต่ไม่รู้ว่าเขาทำกี่ครั้งเห็นขึ้นลงบ่อยเหลือเกิน <laughs> นับไม่ถูก
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับสุดยอดมากนะครับเป็นอะไรที่ประทับใจมากนะครับวันนี้แล้วก็หลังจากที่เข้ารับอิสลามแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่สงขลาเลยหรือว่ายังไง
ค่ะ ค่ะยังไม่อยู่ค่ะ
ยังไม่อยู่นะโอเคครับไม่
เขาอิสลามได้ปีหนึ่งแล้วก็ตอนหลังก็ นิกะกับบาง
อืม
แล้วทีนี้ก็มาอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมก็หัดท่องฟาติฮะโดยการภาษาไทยทีละสองประโยคสองประโยคอะค่ะ
ครับ อ่าโอเคโอเคครับ
ก็เลยท่องฟาติฮะฟาติฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยครับ มาถึงจุดนี้เลยครับบอกว่าข้าเนี่ยได้เริ่มเรียนอัลกุรอานยังไงเป็นแบบไหนตอนไหนตอนเอาเริ่มเลยไม่ต้องไม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกว่าตอนเริ่มจริงจังอะไรยังไงแบบไหนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เริ่มเรียนอัลกุรอานเนี่ยข้าได้เริ่มเรียนตอนไหนครับ
ก็มาอยู่ทางภาคใต้แล้วอะค่ะแม่สามีเขาก็พาไปเรียนตะเลมก่อน
มาไปอ่านตะเลมฟังตะลิมนะครับ
ครั้งหนึ่งหลังจากนั้น ค่ะหลังจากนั้นก็ไปด้วยตัวเองตลอดแล้วก็ ทีนี้เห็นคนใส่ถุงเท้าลองถุงเท้าอะไรเงี้ยถุงมือถุงเท้าเราก็เลยแอบใส่ถุงเท้ามั่งเพราะว่า
อืม
<laughs> สามีของเราเขาก็ อยู่ในหลักการศาสนาได้แต่เพียงว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเราใส่ถุงเท้าหรือเปล่าเพราะคนในหมู่บ้านเขาไม่ค่อยใส่ถุงเท้ากันนะคะ
อืมอืมครับ
เราก็แอบใส่เราเดินข้างกำแพงบ้านแล้วก็ไปเรียนหนังสือ
อืม มาชาอัลลอฮ์
ก็เลย ถามเขาว่า ต่อไปเราใส่ถุงเท้าได้ไหมบางบอกว่าได้ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์สุดยอดมากนะครับ
ก็เรียนมาตลอด
สุดยอดมากแล้วทีนี้พอเริ่มเรียนอัลกุรอานเนี่ยเริ่มเรียนยังไงครับลองเล่ามาหน่อย
ค่ะตอนแรกมีครูในหมู่บ้านสอนได้สองตัวอาลีฟกับบาแล้วก็ฝนตกหนักแล้วก็ไม่ได้เรียนอีกเลย
ไม่ได้เรียนอีกเลยอัลลอฮ์
ค่ะ แล้ว ค่ะแล้วก็ตอนหลังก็เราก็รวมตัววิทยาเองเนี่ยก็เลยชวนเพื่อนเรียนใหม่ก็เรียนได้อีกอลิฟบาตาอีกแล้วก็ฝนตกก็ไม่ได้เรียนอีกค่ะ
อืม
ทีนี้ปริยะก็เลย มาฝึกด้วยตัวของตัวเอง จำอลิฟบาตาแล้วหัดผสมคำพอลืมจำตัวหน้าได้แล้วก็ลืมตัวหลัง ก็พยายามอยู่อย่างนี้ตลอดอะค่ะ อยู่แบบนี้ตลอด
แล้วก็ คือหลังจากที่เรียนอะไรนะใช้ระยะเวลาอยู่กับอัลกุรอานหยิบอัลกุรอานมาอะไรนะเป็นยังไงกี่ปี3 ปีอะไรยังไงแล้วก็
ค่ะใช่
เริ่มอ่านกุรอานได้แล้วก็เป็นยังไงบ้าง
ก็เรา ค่ะพอเรารู้สึกว่าเราหยิบกุรอานเราเริ่มจะเป็นตอนแรกเป็นบัวใต้น้ำตอนหลังก็เริ่มจะเป็นโผล่ขึ้นมาบนน้ำนิดหน่อยเราก็ตั้งใจว่าเราอยากจะไปเดินที่ไหนก็ตามมีอักษรกุรอานเราอยากจะอ่านให้ได้ ตรงนั้นนะคะก็เลยเริ่มมาตลอดเริ่มมาตลอดจนกระทั่ง เราคิดว่าเรารู้จักตัวแล้วอะค่ะ แล้วเลยมาจับกุรอานทีนี้พอช่วงหลังเราจับกุรอานอย่างเต็มมือเลยค่ะก็คือเริ่มอ่านเลยกุรอานเล่มใหญ่
ทีนี้หลังจากที่เราอ่านกุรอานเล่มใหญ่ได้นี่เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราแล้วก็เรารู้สึกเสียดายอะไรไปบ้างตอนนั้นเนี่ยพอเราเริ่มอ่านได้เนี่ยนะครับความรู้สึก
ตอนนั้นตอนที่เริ่มอ่านปั๊บเนี่ยนะพอดีมีคนทางกรุงเทพอะมีโรงเรียนหนึ่ง เขาบอกว่า เขารับคนที่สนใจอิสลามแต่มีค่าใช้จ่าย 6,500
อืม
แต่เราเนี่ยคือตอนนั้นน่ะเรายังไม่สะดวกที่จะต้องจ่ายเงินถึง 6,500 เราขอไปว่า เราขอเรียนฟรีได้ไหม เขาก็บอกว่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเจ้าของโรงเรียนไปอยู่ที่อะไรประเทศไหนก็ไม่ทราบเนี่ย ก็เดี๋ยวจะติดต่อกลับไป พอดีเขาก็ติดพอเขาจะติดเขาไม่ได้ทันติดต่อมาเราก็รู้สึกว่าเรากวนกวายเราขอดูอาจจะเราว่าขอเราเปิดทางให้เราได้ไปเรียนกุรอานในที่เราตั้งใจไว้ ผลสุดท้ายเราก็ติดต่อเขาไปเขาบอกว่างั้นก็มาพรุ่งนี้เลยนะไอเราเข้าใจว่าต้องรอเวลาอีก3 เดือนก่อนถึงได้ไปเขาก็บอกว่าต้องไปพรุ่งนี้เลยเราก็เลย งั้นก็ ดีใจบอกพอดีบางอาทิตย์ร้านขายของบางบอกว่าบอกบาง เนี่ยได้ไปเรียนกุรอานฟรีเนี่ยขอไปได้ไหมบางว่าไปเมื่อไหร่บอกไปพรุ่งนี้เลยเฮ้ยไปพรุ่งนี้เลยเหรอบอกไปพรุ่งนี้เลยเพราะว่าเราเปิดทางให้แล้วมาอยากไปมาอยากเรียนอย่าฝากอย่าให้มาได้ไป ก็เลยไหนก็เลยกลับไปบ้านไปบอกแม่ยายก่อนว่ามา ยายจะไปเรียนที่กรุงเทพไปเรียนกุรอาน7 วันได้เรียนฟรีแล้วก็ตอนนั้นก็คือเราต้องดูแลเรื่องของกับข้าววันนั้นปริยะลืมซื้อกับข้าวเข้าบ้าน
อืมอืม
ขี่รถไปได้ครึ่งทางนึกขึ้นได้ว่ากับข้าวต้องซื้อ
อืม อืม
ซื้อข้าวไปปรุงค่ะ ก็เลยย้อนกลับมาไปบอกกับหมอว่าทำไมต้องเรียนถึงนู่นด้วย
อืม
แล้วเราก็เรารู้สึกว่าการที่เราไปเรียนทางนู้นค่ะคือมันจะมีหลักการอะไรได้เร็วกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเรียนที่เรียนหนึ่งจำไม่ได้นะแล้วก็ไปเรียนปั๊บมาพอเริ่มสมคำไปแล้วก็ไปเรียนแล้วเขาบอกว่าให้พยายามอ่านให้ได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะวันละ2 ประโยค3 ประโยคก็ได้ให้ได้อ่านก็เลยหลังจากนั้นก็กลับมาก็จับกุรอานมาตลอดแล้วก็บางไม่เคยได้บางอ่านกุรอานเป็นแต่บางไม่เคยหยิบกุรอาน แต่วันนี้เป็นคนอ่านกุรอานแล้วทีนี้บางก็เห็นวริยะอ่าน
อืม
นะอ่านผิดอ่านถูกไม่ว่าบางก็แล้ววันนี้บางก็หยิบกุรอานมาตลอดพร้อม
อืม
แล้วค่ะ
ด้วยอัสบับสาเหตุของการที่กะอ่านพยายามกับอัลกุรอานเนี่ยครับใช่ไหมครับเลยทำให้บังเนี่ยได้อ่านอัลกุรอานได้รับ
กุรอาน ได้อ่านกุรอาน
ได้รับทางนำตรงนั้นไปด้วยได้พยายามตรงนั้นไปด้วยมาชาอัลลอฮ์เยี่ยมมากครับถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคต่างๆมากมาย
วันนั้นร้องไห้โฮเลย ร้องไห้โฮเลยเพราะว่ารู้ว่าทางโรงเรียนเขารับให้เราไปเรียนนะคะ
อืม
ร้องไห้โฮเลยนะคะแล้วก็หยิบมาทุกวันทุกวัน
แล้ว โอเคแล้วทีนี้พอว่าเริ่มอ่านได้เนี่ยมีความรู้สึกอะไรเข้ามาอีกบ้างครับตอนนั้นเนี่ยพอเริ่มอ่านได้
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วคิดว่าชีวิตเนี้ยไม่มีอะไรดีเท่ากับ การที่เราได้อ่านกุรอาน เราต้องการกุรอานติดตัวกับเราไปตลอดจนถึงหลุมฝังศพ เพราะเราได้เรียนกีตาบเรียนอะไรเรารู้ว่าเห็นความสำคัญของกุรอานเราดีใจมาก และเรามาจากศาสนาอื่นแล้วเราอ่านได้ เราก็ดีใจค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็
แล้วก็แม่สามีก็เป็นคนที่ละหมาดตะฮัจญุดเป็นคนที่ อ่านกุรอานทุกวันที่บ้านจะมีทีวีแต่ไม่ได้ฟังเรื่องของละคร
อัลฮัมดุลิลละห์
เขาจะฟังเรื่องศาสนาทั้งวันนะคะ แล้วก็เขาเห็นว่าเดียอ่านเขาก็รู้ว่าอ่านเสียงไม่ถูก เขาก็เลยบอกว่า เออมาเลยมาจะหมอจะสอน แต่เราเนื่องจากว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เราก็กลัวว่าเดี๋ยวหมอเขาจะเคร่งครัดเรื่องของการอ่านแล้วทำให้เราท้อเราก็ไม่กล้าอ่าน แต่สักวันหนึ่งบอกว่า ถ้าเราพร้อมเราก็จะให้หมอสอน แต่พอเวลาผ่านมาได้ปีครึ่ง เป็นที่น่าเสียดายที่สุด ที่หมอไม่ได้ฟังลูกสะใภ้คนนี้อ่านกุรอาน
นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์
ถึงแม้ว่าวริยะจะอ่านกุรอานยังเสียงไม่ถูกต้อง ก็ จนถึงวันตายเราก็ดีใจแล้วที่เราไม่ได้ทิ้งกุรอาน
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่คือความรัก
เพราะว่าศึกษาตัจวิทย์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์เราก็เล่นไม่ใช่ว่าเป็นมากมายอะค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับน่าเยี่ยมมากนะครับนะ
แต่ที่รู้สึกเสียใจก็เสียใจว่า เมาะ ไม่ได้ยินเสียงลูกสะใภ้คนนี้อ่านกุรอานตอนที่เมาะอยู่ เพราะว่าตอนนั้นมันยังอ่านไม่ถูกไม่อะไรค่ะไม่กล้าที่จะอ่าน
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับน่าเยี่ยมมากนะครับมาชาอัลลอฮ์นี่คือเสียงจริง
แต่เมื่อวานเนี้ยค่ะ
ครับ
ได้เล่าให้ครูฟัง รู้สึกว่าได้ระบายในสิ่งที่เราอยากจะพูดออกมา
คือมันเป็นความรู้สึกที่เก็บมาตลอดใช่ไหมครับว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้อยใจรู้สึกว่าเสียใจกับวันนั้นที่เราไม่ได้เริ่มอ่านกับเขาไม่ได้เริ่มเรียนกับเขาและวันนี้เขาได้จากเราไปโดยที่ว่าคือเราเนี่ยเราเองตั้งใจที่จะอ่านให้เขาฟังนี่คือความประทับใจในตัวของลูกสะใภ้ใช่ไหมครับในความเป็นลูกสะใภ้ประทับใจมากที่ว่าวันนี้สามารถอ่านกุรอานได้แต่ว่าที่รู้สึกเสียใจก็คือว่าเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะอ่านให้เขาฟังตอนที่เขาเป็นๆอยู่
ใช่ไม่กล้า
นะครับนะ
ค่ะ
พูดกันแบบตรงๆนะครับ
ค่ะ
รู้สึกประทับใจมากนะครับผมเองก็
ค่ะ
น้ำตาไหลตามไปด้วยนะครับ
แล้วก็ ไม่กล้าบอกบางเพราะว่าบางทีบางเป็นคนอิสลามเดิมอย่างเงี้ยถ้าเราเล่าอย่างเงี้ยมันอาจจะมองฟังดูเผินๆแต่สำหรับเราเราเก็บมาตลอด ว่าเราจะบอกความรู้สึกตรงนี้กับบางแต่คงจะเป็นเรื่องธรรมดาก็เลยว่า เออเราอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งที่ว่ารับรู้ว่า เรารู้สึกเสียใจ ว่า
โอ้ยมัน
เราคิดว่าอะไรเนี้ย
สำหรับผมนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับพี่น้องในห้องนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับกับการที่คนคนหนึ่งอ่านอัลกุรอานได้สำหรับผมเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคือผมอยู่ตรงนี้มาผมรู้นะครับว่าคือแต่ละคนเนี่ยมีความที่เข้ามาเรียนอัลกุรอานเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความต้องการสักขนาดไหนมีความหวังสักขนาดไหนที่จะอ่านกุรอานได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ในวัยที่ว่ามันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหมดแล้วนะครับในเรื่องของความจำในเรื่องของการเรียกตัวอักษรลิ้นบ้างฟันบ้างอะไรบ้างนะครับคือบางคนเนี่ยหมดความหวังไปแล้วแต่พอกลับมาอ่านได้นะครับผมเข้าใจถึงความรู้สึกนี้ครับว่ามันจะปลื้มปิติสักขนาดไหนมันจะมีความสุขสักขนาดไหนที่
ใช่
วันหนึ่งคนที่อ่านฟาติฮะห์เนี่ยไม่รู้เลยว่าไอตัวฟาติฮะห์เนี่ยที่เขาเขียนอยู่ที่เราอ่านทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมีตัวอักษรอะไรบ้างไม่เคยรู้เลยแต่มาวันหนึ่งเขาสามารถที่จะแยกตัวอักษรเหล่านั้นออกมาได้และสามารถที่จะรู้ได้เขาจะมีความสุขสักขนาดไหนนี่คือสิ่งที่ ผมเนี่ยนะครับนะเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับนะอัลฮัมดุลิลละห์ครับ มีอะไรจะเล่าพี่น้องฟังต่ออีกบ้างครับ
ค่ะ ก็สิ่งที่อยากจะเก็บเป็นความรู้สึกดีตั้งนานแล้ว ก็ได้คุยให้ครูฟังแล้วรู้สึกว่าก็สบายใจค่ะ แล้วก็คือนับตั้งแต่นี้ไปคือว่าที่เราอ่านกุรอานทุกวันนี้เราอ่านเพื่อตัวของเราเองเป็นเสบียงเราให้อยู่กับ เราจะได้อยู่กับคู่กับเขาในหลุมฝังศพแล้วไปวันที่วันอากิเราะห์เราจะได้รับสิ่งที่ดีเรารับในการงานของเราที่สอนว่ากุรอานประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อามีน อามีนอามีนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับในวันนี้นะครับผมประทับใจมากนะครับที่กะได้ให้เกียรติมาออกในรายการของผมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ได้เล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องนะครับเป็นความประทับใจหนึ่งนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับพี่น้องได้ยินและฟังแล้วนะครับว่ากะเองเนี่ยนะครับรู้สึกเสียใจอยู่นั่นก็คือว่าเสียใจในเรื่องที่ว่าท่านไม่สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานต่อหน้า นะครับมะสามีผู้เป็นที่รักของท่านได้นะครับเพราะว่าต้องใช้คำว่าผู้เป็นที่รักเพราะมะสามีเนี่ยพยายามที่จะแนะนำอัลกุรอานให้กับท่านแต่ในตอนนั้นเนี่ยท่านเองนะครับอาจจะไม่มีความพร้อมนะครับในเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ไม่ว่ากันตรงนั้นนะครับเนี่ยผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับว่าวันนี้เนี่ยการที่ ผมมาเปิดการสอนอัลกุรอานออนไลน์ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับว่าเรื่องเล็กๆนะพี่น้องนะอาจจะดูว่าเฮ้ยพื้นฐานนะพี่น้องนะแต่พี่น้องอย่าลืมครับในพื้นฐานตรงเนี้ยเราสามารถสร้างใครหลายคนให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราสามารถสร้างใครหลายคนนะครับให้ทำการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำให้ใครหลายคนนะครับที่หมดความหวังไปกับเรื่องราวของการอ่านอัลกุรอานเนี่ยเขาได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเราอย่าลืมนะครับในวัยของเรานะครับนะในวัยของทุกๆคนนะครับเมื่อเราอยู่ในวัยที่ว่า60เนี่ยวัยเกษียณเนี่ย บางครั้งนะครับความคิดความอ่านในเรื่องของดุนยาของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับมันจะหมดแล้วใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะเหลือว่าเราจะเดินไปข้างหน้าเมื่อเราเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเดินอย่างไรนะครับอันนี้แหละสำคัญนะครับเราจะเดินไปแบบไหนเพื่อให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทับใจในอามานของเรานะครับพอพระทัยในตัวของเราเนี่ยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีอะไรจะฝากพี่น้องอีกบ้างครับ
ค่ะ ก็บอกว่า ก็เราอ่านเป็นสำหรับที่ว่าเพื่อนมูรับด้วยกันนะคะ ถ้าเรารักที่จะอ่านเราต้องพยายามต่อไปเราอาจจะเป็นวันนี้อาจจะเป็นบัวใต้น้ำเราจะเป็นบัวที่ค่อยโผล่ค่อยโผล่ เหมือนกับเราความยากลำบากเราเข็นครกขึ้นภูเขาแล้วเมื่อเราขึ้นภูเขาแล้วเนี่ย เราเห็นสิ่งเราเหมือนกับเรามีความพร้อมที่จะอ่านแล้วแต่เวลาเราลงเขาเนี่ยมันก็เกิดความยากลำบากอีกเพราะกุรอานไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าเราพยายามขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราเปิดหนทาง ให้เราได้อ่านกุรอานให้ได้เป็นเรื่องที่ง่ายดาย สักวันหนึ่งเราก็ต้องอ่านได้ถึงแม้ว่าการอ่านของเราจะยังไม่สำเร็จแต่จนกระทั่ง เราเสียชีวิตลงอัลเลาะห์จะจดบันทึกความดีแน่นอนค่ะขอให้ทุกคนสู้ๆและเพื่อนทุกคนเป็นกำลังใจก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ ให้เพื่อนทุกคนสู้ๆต่อไปค่ะ
ครับอามีนอามีนนะครับผมยะซากิลลาฮุค็อยรอนนะครับผม
เพื่อนร่วมศาสนาทุกคนเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับยะซากิลลาฮุค็อยรอนนะครับผมครับโอเคครับผมนะมีโอกาสเดี๋ยวจะเชิญเข้ารายการใหม่นะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับยะซากิลลาฮุค็อยรอนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องนะที่ผมประทับใจมากในวันนี้ก็คือว่านะครับท่านนั้นเข้ารับอิสลามโดยที่ว่า ก่อนที่ท่านจะแต่งงาน นี่คือสิ่งที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่า นะครับมีความสุขมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านเลื่อมใสอิสลามด้วยกับการที่ นะด้วยกับตัวของท่านเองนะครับด้วยกับการฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็พี่น้องก็ได้ฟังแล้วนะครับว่าวันนี้ท่านเองนะครับนะใช้เวลา นะครับนะใช้เวลาในการที่ จะเรียนอัลกุรอานเนี่ยท่านต้องพบเจอกับการทดสอบอย่างมากมายพี่น้องได้ฟังแล้วนะครับนะฝ่ายจะได้เรียนเนี่ยต้องพบเจอกับอะไรบ้างนะ พอได้เรียนแล้วเนี่ยต้องพบกับอะไรอีกพี่น้องก็ได้ฟังแล้วนะครับว่าอุปสรรคของท่านเยอะแยะมากมายแต่ที่ผมประทับใจมาก นะครับที่ผมประทับใจมากนั่นก็คือว่า ไม่ว่าท่านจะเจออุปสรรคสักขนาดไหน ท่านไม่หยุดที่จะพยายามเรียนรู้อัลกุรอานนี่คือสิ่งที่ได้รับจากการพูดคุยกับท่านในวันนี้ อุปสรรคต่างๆที่ท่านไปเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกไม่ว่าจะโทรไปแล้วเจอมีการกล้าใช้จ่ายแต่ท่านก็ได้เรียนสุดท้ายท่านได้เรียนนะครับสุดท้ายเพราะอะไรเพราะท่านบอกกับอัลลอฮฺตะอาลาเห็นไหมครับพี่น้องเนี่ยคือการที่เรามีปัญหาแล้วเราบอกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดูอาต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับละหมาดและดูอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยเหลือเราเห็นไหมครับเนี่ยวันนี้เนี่ยฮิกมาตรงนี้ในการที่มาพูดคุยของกะเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยพี่น้องได้เห็นแล้วนะครับนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับกะอามีนานะครับจากบาห์เรนวะอะลัยกุมุสสลามนะครับผมบางสุนกิบลีจากกรุงเทพมหานครวะอะลัยกุมุสสลามนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนะ นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจมากในวันนี้นะครับที่ได้พูดคุยกันนะครับนะอัลฮัมดุลิลละห์ผมคิดว่าพี่น้องทุกๆท่านนะครับก็นะครับได้ฟังเรื่องราวนี้แล้วนะครับมีความสุขเช่นเดียวกันนะครับนะว่าวันนี้เนี่ยคนคนหนึ่งนะครับที่พบเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายในการเรียนอัลกุรอานแต่วันนี้ด้วยใจของเขาที่มีพลังที่จะต่อสู้นะครับเพื่อให้ได้เรียนอัลกุรอานเพื่อให้ได้อ่านอัลกุรอานได้เพื่อให้อัลกุรอานนั้นไปเป็นเพื่อนเขาในคูโบนะครับนะในวันที่เราจากโลกนี้ไปนะครับมิตรแท้เพื่อนตายมิตรสหายที่ไม่ทิ้งกันนั่นคืออัลกุรอานพี่น้องให้จำเอาไว้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับฟังแล้วน้ำตาไหลนะครับหลายๆท่านฟังแล้วน้ำตาไหลนะครับวันนี้นะครับได้ร้องกันไปพร้อมๆกันนะครับน้ำตาที่มาจากความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับน้ำตาที่มาจากความประทับใจในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ในเรื่องราวดีๆนะครับน้ำตาเหล่านี้จะเป็นพยานยืนยันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับฟังแล้วน้ำตาไหลด้วยความปลื้มนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณมากๆนะครับก็